เครื่องไส้
ยาซาหัว
เครื่องใส่พี่น้อง
อืม
เครื่องไส้เนาะ
น้อง
เห็นอยู่บ่
เป็น
ปลา
ทางหน้านี่นะเบิ่งนี่
ตึ้ง
เป็นแป้ง
เนี่ย มีปลื้มอีก
โอ้พี่น้องเลย
มีปึ้มมาเฮียนมาเขียนพร้อมนี่นี่
ปลาเถอะ
มีปึ้มพี่น้องเลยพวก
ถือว่าครบครบ
โอ้ยคุณนายพูดดิพูด
สุดโอ้
เส้นระมีมีแต่
ย
คักกะลีเนาะเป็นยังไง
ลูกขาว
เอา
คักวะเบิ้งเบิ้งแม่บ่อยเบิ้งแน่ลูก
มียังกันนั่นน่ะ
มีหยังของใจตัวนี้แกะ
แม่ยัง
ของใจ
เบิ่งรถ
อันนี้นะแกะส่งใส่น้ำ
เอ
แม่นบ่เบิ่งดู
คอลลาเจนได้นี่นะ
อ
อืม
คอลลาเจนผิวขาว
คอลลาเจนผิวขาวว่าจังเนาะ
<laughs>
โอ้แม่นใช่บ่
ฮะยันว่าเป็นยังไง
ว่าคอลลาเจนว่าเป็นได
จ้านอยู่ดิ
เขากินข้าวซอกข้าวยังแท้
เอ้านี่
บ่เขาคือแบบอ่าคือช่องเสนามฉันอะ
แม่นเพิ่นส่งใส่น้ำน้ำบ่เอาหลาย
เนาะ นี่ชื่อนะโมแม่นบอกคอลลาเจน
คือสิจะบ่ได้เจ้าเป็นครูเจ้าก็อ่านออกดิ
เอาขอยกับว่าคอลลาเจนข่อยอ่าน
<laughs>
เนาะน้องปลา
บ่เบื่อดอก
จะว่าบอก
เออ
แม่นเพิ่นให้ใส่
เนาะ กับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ทั้งต่างประเทศเนาะกับทักทายสบายดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อ่าของแม่น้องมินตาเซนเก่าเซนเคยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่เฮือนของน้องปลาเนาะอ่ามานั่งอยู่บันไดของน้องปลาพี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้ อ่า ทางอ่ะนะป้าแก้วแล้วก็ทางน้องปลาเพิ่นไป อ่าย่างไปเอาเครื่องอยู่รถพี่น้องเอ้ยแม่น้องมินตาก็นั่งถ่าอยู่อันอยู่นี่แหละเนาะอ่าถ่ารอรุ่นเครื่องน้ำกันพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นได้อย่างแน่เนาะ อ่าจังใดก็สำหรับคลิปนี้แม่น้องมินตาต้องขอขอบคุญขอบคุณขอขอบใจน้ำ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ เอฟ ซี ผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังแรงใจได้ทำคลิปเนาะจังใดก็ อ่ารอรุ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ยว่าน้องปลาเพิ่นได้รับอย่างได้อย่างแน่เมื่อนี้เนาะคลิปนี้ก็ได้อ่าแม่น้องมินตาก็รอรุ่นน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยพอดีว่า อ่าเมื่อนี้น่ะ มาเยี่ยมน้องปลาพี่น้องเอ้ยกะสีละลายคลิปแน่เนาะอยู่แถวนี้ล่ะเมื่อนี้ก็ได้พี่น้อง อาจังใดกะไปติดตามเอาเสื้อน้ำกันเด้อ
ความสำคัญเลยนี่อ้าพอด
หามาแล้วหามาแล้ว <laughs>
เอายังบ่เป็น
รุ่นน้ำในเด้อรุ่นน้ำในเด้อ
นี่ดิ
รุ่นน้ำแน่
ถูเลย
มื้อนั้นเขาคือมีผ่าอย่างมื้อนั้นน่ะ
เปิดเอามือ
บ่
ว้ากล่องใหญ่อะไรเนาะ
ใหญ่สมควรอยู่
แบกได้บ่น้องปลาคนเดียวนี่
บ่เขายันหลังหัก้
โอ จนให้แม่แก้วช่วย
ยันนางฮักคนวะ
อื
อ่านั่งทางใดซะบัดนี้
ม
นั่งไปเลยเนาะ
ว้าอยากรุ่นน้ำเด้
อยากรู้บ่มาเด้อมาเด้อ
อะ ว้าเข้าไปรุ่นน้ำก่อน โอ้ยไปรุ่นน้ำก่อน
โอ้
รุ่นน้ำน้องปลาก่อนเด้อ
โอ้ ย
เห็นกล้องแบบนี้ตื่นเต้นบ่
เคยได้อยู่บ่กล้องแบบนี้
บ่
เนาะแม่สิดึงออกให้ อ่า
โอ้ยมาข่อยเก็บกระสอบกระแสบก็ได้ดอกก่อน
เอ๊ะ
เป็นยังไง
เฮ็ดเฮ็ดขายขายบัดนี้
เห็นอยู่บ่
อ่ามันยัง
ว้า
ว้าตก
ข่อยอยากเบิ่งตัวนี้พี่รักข่อย
มันยังอันนี้ เอาไปอยู่เบิ่งตัวนั้นมาดิอ่ามันยังน้องปลานะ
กล้องปริศนา
ปริศนาพี่น้อง
ข่อยขอเกียงเลย
ปริศนาดีเด้
รุ่นกัน
ฮะ คอย
ว่าสิมีอย่าง
ขอเกียงเลย
พอเกียง
เด้
เกียง
ประมาณนั้น เอ
อืม
อ
กล่องที่หนึ่ง
เอา เอาสิเอาตัวนั้นเลยบ่รุ่นก่อนนะ
เออข่อยสิเบิ่ง
รุ่นกล่องที่หนึ่งพี่น้อง
โอ้ยข่อยก็อยากรุ่นคือกันได้ข่อยก็ชมกันเด้อ
โอ้ยอยากเบิ่งเลยนะ เฮ้ยต้องเอามีด
ระวังเตะ
บ่มีมีดบ่
คัตเตอร์
แกได้บ่ลูก
คัตเตอร์
บ่ได้ก็บ่ยอมดอก
บ่ได้ก็นั่งอยู่นี่แหละบ่นี่
บ่ได้ก็บ่ยอม
เบิ่งแม่สิเฮ็ดให้เบิ่งเบิ่งเอาตัวนี้
เบิ่ง
นี่จิ้ม
เดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่ใจเย็น้
โอ
โอ้
ๆเซ็ตบ่ได้
คอยเด้อคอยเด้อใจเย็นเด้อ
แท้ๆ
เสียหอนแล้วก็
รุ่นกล่องที่หนึ่งเนาะผ่านไปพี่น้องยังบ่ได้ผ่านดอก
รุ่นน้ำน้องปลาพี่น้องเลย
<laughs> กำลังเดินหน้า
นั่งก่อนพี่น้องเอ้ยมันยังมันยังมันยังมัน
รุ่นน้ำน้องปลาเพื่อนพี่น้องเลยนั่งไกลๆก็ได้ดอกฮะ <laughs> ขอกำขอเป็นกำลังใจ
อย่ามันตุ่มตามใช่ป่ะ
โอ้ยเอาสบาย
เอ
ระวัง้
ย
ดีเด้
เด้อระเบิดได้อน้องไป
อ
เออ
เอ๊บหนึ่งสองสาม
ระเบิดยังของปลานะ
หนึ่ง
ฮะ อุ้ยระวังเด้อบัด เฮ็ด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา
มาลุ้นน้ำกัน
โอ้ยหัวใจอันนั้นมีแน่ว่าแทกหัวใจน้องปลาเด้
ว่า
เคยเคยเคยซื้อกับบัญชีของผม
เต้นตับตับฮะ
เอา หอมบ่
มีกลิ่น
อืมเพิ่นได้กินแล้วเพิ่นน่ะ
มีกลิ่นหอม กองน้ำหอมมาจากเนาะ
ยังเด้บัดเฮ็ด
รุ่นรุ่นพี่น้องเลยรุ่นรุ่นน้ำกัน
เอ็ด
เสียอย่างเดียวน้องเตี้ย
รุ่นน้องปลา
แม่นอย่างเด
บ่มาดู ยัง้เด้บ่ะ
หนึ่งสอง
เออ
เออสอง
ยัง
สามแถมแถม
สาม
ยังบ่พอพี่น้อง
แถม
ยังนะ
ยังอีก อ๋อ
ไปเอาคุณหลายชั้นแท้เลย
เอ๊บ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 
เบิ่งเฮง
หืม
มาเบิ่งแห้ง
ปลาบึกแห้งโอ
โอ
อ๋อกิน
้พอจะว่าเพิ่นได้กิน
้
โอ้ฟังกินคือน้ำหอมบ่นะ
<laughs>
<laughs> กินดีได้ดิ
อืมอ่า
ปลาหมึกแห้ง
เอาปลาหมึกแห้งก็ย่าเลยซ้ำนั่นแหละเออ
เออปลา
โดย
เก็บไว้
บึกแห้งเนาะ
อ่ะกองต่อ
อ้าว
อืม
ไปบาทนี้
กล้องต่อไปพี่น้อง
ต่อไปมันยังได้อีก
อ่าโอ้
แฮ นี่นี่เอาไว้พี่ลูกไว้พี่เอากล้องเอามาพี่เอามาพี่พามันเอามาพี่
ผ่าคนโน ผ่าแพ้พี่น้องเลย
แม่นเอามาไว้ทางนี้ก็ได้
เออใส่พานี่เออนี่นี่มึงเนี่ยจะแตกพี่น้อย
อันไหนแต่
อันนี้
อืมเขาถิ่นเนาะ
เข้าทิ่มลงเลยน่ะ
แต่ เครื่องเขาเจ้าลายนะคะเนาะ
แม่นสงสัย มันยังตัวน่ะเอ้า
อ่ะ กล่องที่สอง
เอ้า
มีอีกอันนี้
มีกองอีกได้พี่น้องเลย
คือมาหลายกล่องเท่าไหร่
<laughs> มีกองอีก
ยังเยอะบ้า
ก็จะดูวิดีโอ
อืมบาน
อืม
วิดีโอได้ป่ะดิ
ยัง
รุ่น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 พี่น้องเลย
เอาจ้ำกลางนู่นนะลูก
อยากกิน
ดีใจน้องๆเพื่อนนะ
อืม
มันใส่ของกินเนาะ
เย็นเย็นใจเย็นเย็น
ใจเย็นเด้อ
อยากกินกุ้งแห้ง
อืม
อ๋อ
อ๋อกุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งกันนี่เนาะ
อืม
ปลาบึกก็มาแล้ว
กุ้งแห้งก็มาตาม
กุ้งแห้งก็มาแล้ว
มีแต่เครื่องทะเล
ยังเด้บัดเอ้า
<laughs>
ยังอีกแล้วบัดนี้
กล้องบักใหญ่บาทนี่
กล่องที่สามโอ้
รุ่นรุ่นอีกรุ่นอีก
เจาะกลางเลยลูก
อืม
อ่าต้องดีใจน้ำเพื่อนพี่น้องเลย
แม่นอยู่ทางนี้ได้ข่อยขึ้นมาได้คักแท้
ก็เห็นแล้วเนี่ย
นะไม่
เอ๊
ปลา
ยัง
ะ
แห้ง
เอ๊ะ
บ่ มันย่างตัวนี้ อ้า โอ้ โอ้
โอ้
อ้า
ปลาหัวขาดบ่จ้ะฮะ
ปลาแห้ง
ปลาหัวขาด
ปลาบ่มีหัว
ปลาบ่มีหัว
ปลาแห้งปลา
ปลาบ่มีหัวพี่น้องเอ้ยปลา อันมีทั้งปลาหมึกแล้วก็กุ้งแห้งเนาะแล้วก็ปลา
อื ม
ปลาแห้งครบชุดแล้วพี่น้องเอ้ย
แห้ง เนาะครบสุดพี่น้องเอ้ยอันนี้กาแฟ
อืม
มีหยัง
ยังบัด
ทำไมเยอะจัง
อ๋อเยอะจังคนนะ
มีหยัง อ้
เออ
เออพี่เก็บทางนี้ตัวนี้ออกก่อนลูก
าวมีหยัง
แชมพู
อันนี้มีหยังละบาดนี่
เออเบิ่งตัวนี้ก่อน แพเออ
ผักคนโน
อืม
ยังมาม่า อืม อ่ะอันนี้กับมาม่าอีกโอ้
ค่ะกะลีเนาะ
มาม่า อันนี้ก็มาม่าโอ้โห
มาม่า ค่ะคนโน
อันนี้ ผักคุณโนตัวนี้
มาแกะกล่องปริศนาน้ำน้องปลาเพื่อนพี่น้องเลย
ยังแค่ตัวน่ะ
อื
อ๋อทางเพชรแล้วก็มันยังแค่ตัวนี้อันนี้อันนี้
ม ยังยังรุ่นอยู่
โอ้ มีไฟพี่น้องเลย
มารุ่นแล้วมารุ่นแล้ว
รุ่นรุ่น
เบิ่งตามเลย
มันยังตัวน่ะ
ตัวนี้มันเป็นยาแล้วก็ยาซายากิน
โอ้
อืม
โอ
อืม
ทุกชนิด้เลย
ครบสุด
ครบ
โอ้
ยัง
สุดพี่น้อง
ยขอเบิ่งนั่นแน่
อีก
โอ
โอ้โห
โอ้กาแฟ้นี่
กาแฟ
อ้าต้อง
ปอ
ยา
หลายเด้นี่
กล่องยาสีฟัน
โอ้
ใจสั่นตุบๆอยู่
ใจเต้นตุ๊บๆตอนนี้
ใจเต้นตุบๆอยู่
บอกเก็บบอกเบิดก็ได้ลูกเอ้ยเอามาเบิ่งใกล้ๆลูกบ่สุก โอ้
อืม
ป้าถือว่าลายลายลายพี่น้องเลย
พี่น้องเบิ่งน้ำกันป้าบ่ในของอ่าน้องปลาไล่นะ
แม่น
อ่าแฟบโอ้พี่น้องเอ้ย
หลาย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 ้
โอ แฟบก็มีลายกล้องลายถุง
สบู่ยาสีฟันเครื่อง
จำสีใช่
ยาซาหัว
ใช้
เครื่องใช้พี่
อืม
เครื่องใช้เนาะ
น้องเอ้ย
น้อง
เห็นอยู่บ่
เป็น
ปลา
ทางหน้านี่นะเบิ่งแน่
ตึ้ง
เป็นแป้ง
เนี่ย มีปื้มอีก
โอ้พี่น้องเลย
มีปึ้มมาเฮียนมาเขียนพร้อมนี่นี่
ป้าเถอะ
มีปึ้มพี่น้องเอ้ยโอ้
ถือว่าครบครบ
โอ้ยคุณนายพูดดิพูด
สุดโอ
เส้นละมิ้กมีแต่
ย
คากะลีนะ
ปุ่มนี่บ่
เอ้าถามหามิกวันนี้
เอ้า มิกบ่มีบ่
วิกมีบ่
บ่มีบ่มีปากกา
อืม
แล้ว
อืม
ได้บ่
ป้าเถอะพี่น้องเลย
อีหยังอ่ะ
มัน
บ่ฮู้คือกัน
บ่แม่นกา
ไปส่งใส่น้ำ
กาแฟบ่
อืม ถือว่า
อืม
มาม่า
ทางน้องปลาพี่น้องเอ้ย
บ่มีมิกเด้อ
พอเอ้า เจ้า
ยังบ่มีมิกเนาะ
ไปเรียนเขียน
เขียนแน่นอน
มันซาหัวเด้อบัดนี้เด้อ
มาอย่าเศร้า
ลูกปลาเฮา
พอดีแล้ว
ยา
หัว
แล้ว
ซาหัว
ก็บ่มี
ดำนา
ก็ได้แล้วบัดนี้
แล้วดำนานั่ง
ตั้งเท่าไรกล้องป้า
แล้วดำหน้ามาทาอันน่ะอาบน้ำซาผมทาแป้งเนาะบัดนี้
เนาะ แม่นยาซาหัวโอ้ลายอีหลีพี่น้องเอ้ย
โอ้
อ่าเจ้ากับปันให้หมูใส่น้ำเด้อเด้อ
อืม
แม่นเนาะยาสีฟันนั่นก็ได้แปรงฟันก็มีลายยาสีฟันก็ลายพี่น้องเอ้ย
โดย อ๋อ
ลาย
โอ้
ยาสีฟันแปรงฟันเป็นนี่เลยนี่
อย่าอย่าบอกได้
แปรง
มื้อนี้มา
ว่าอันว่าใส่
อันน่ะ
มือหนึ่งกระถิ่นนะ
แสดงความยินดีน้ำน้องปลาเพื่อนพี่น้องเลย
บ่ได้ใส่ให้มันคุ้มค่าได้มันฝากมาให้ได้
เอ อแม่นแม่น
ใส่ใส่ประหยัดแล้วเนาะ
ใส่ให้เป็นเด้อ
ถือว่าได้โดนได้โดน
กล้องอันนี้ อ่าเจ้าเก็บไปกล้องอันนี้ถ้ามันเบิดได้เจ้าก็มีประโยชน์ได้กล้องนี้นะ
แมนใส่เสื้อเนาะ
ใส่เก็บพับเสื้อผ้าไว้
ครับ ทับเสื้อผ้าไว้
อืมถูกกระต้มขนมกะลายพี่น้องเอ้ย
หักแล้ว
สมว่าเพิ่นเป็นพระอาจารย์เนาะเพิ่นก็ได้ฝากมาให้น้องปลา
เป็น
เป็นอะไรความรู้สึกลูก
ดีใจ บ่เคยได้ขึ้นมาขนาดนี้เลย
โอ
โอ้
โอ้
บ่คิดว่าน้องปลาสิเว้าคำนี้
้
บ่เคยได้หลายว่าซั่น
บ่เคยได้ลาย
เออบ่เคยได้หลายได้
บ่ได้เคยได้หลาย
เนาะ
อยู่แต่ว่าบ่เคยได้ของสิ่งนี้เนาะ
แม่นแม่น
แต่ก็ได้อยู่ของที่ว่าเพิ่นมาช่วยเหลือเฮาน่ะได้มาอยู่แต่ว่าของกินแบบว่าแบบนี้น่ะเพิ่นบ่เคยได้แบบนี้นะ
อันนี้มันครบเด้เนาะ
แม่นมีครบชุด
เป็นพวกแพบซักเสื้อผ้าเฮาก็ง่ายบัดนี้เนาะ
อืม
แม่น
อาบน้ำต้องสระหัว
สบู่
ต้องชูสบู่อีกปาด
พอดีแล้วแหละดำหน้าเลย
พี่ตัวนี้ก็
โอ
อนามัย
ปะ
้ก้อนบักใหญ่อีกเนาะ
แม่น
เป็นแพ็คเลยเป็นโล
เป็นแพ็คเป็นโลได้ได้พี่น้องเอ้ย
ได้เป็นโลพี่น้องไง
แม่นยังสาตัวนี้นะ
ถือว่าใช้ได้โดน
มีหยังอันนี้นะ
ฟัน
ยาสี
ฮะ
ยาสีฟัน
ยาสี
ยาสีฟัน
ยาสีฟัน
แขว
อีหยังนี่นะ
รุ่นใดเนาะข้อยคือบ่เคยเห็นจักเทื่อ
แม่นเบิ่งกล้องนวดกล้อง
ขอแกะหน่อยเด้อ
คอนเกต
เลย
คอเกตบ่
โอ้สองโดด
โอ
สองหลอดบักให้ญ่
แม่นนี่น้องปลา
โอ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมาจากอันนี้เนาะ
้
ผมเห็นหมอจุฬาบ่
บ่แม่น
จัก
ชื่อเพิ่นนี่ได้นะข้อเกต
คอเกต
คอนเกต
คอเกต
คอนเกต
โอ
คอนเก้ต
โอ้สองหลอดเลยเด้นี่
อืม
แปลว่าโซ
ขอจับตัวนี้เริ่มมาวาง
เป็นยังไงคะวะเบิ้งเบิ้
เอ้า
มีหยังอันนั้นน่ะ
งแม่บ่ได้เบิ้งแน่ลูก
มีหยังของใจตัวนี้แก้
แม่ยัง
ของใจ
มึงรถ
อันนี้นะแกะส่งใส่น้ำ
เอ
แม่นบ่เบิ่งดู
คอลลาเจนได้นี่นะ
อ
เลย
คอลลาเจนผิวขาว
คอลลาเจนผิวขาวบ่จังเนาะ
<laughs>
โอ้แม่นใช่บ่
ฮะยันว่าแม่นยังใส่
ว่าคอลลาเจนว่าเป็นได
จานเลยดิ
เขากินข้าวซอกข้าวยังแท้
เอ้านี่
บ่เขาคือแบบอ่าคือชงเสนามซั่นน่ะ
แม่นเพิ่นส่งใส่น้ำน้ำบ่เอาหลาย
เนาะ นี่ชื่อน่ะบ่แม่นบ่คอลลาเจน
คือสิจะบ่ได้เจ้าเป็นครูเจ้าก็อ่านออกติ
เอ้าข้อยก็ว่าคอลลาเจนข้อยอ่าน
<laughs>
เนาะน้องปลา
บ่เบื่อหรอก
จะว่าบ่
เออ
แม่นเพิ่นให้ใส่น้ำแข็ง
เนาะ
กินบ่
แม่นใส่น้ำส่งใส่น้ำมากิน
อืมเจ้าเคยกินบ่
บ่เคย
เนอะ บ่เคยหักจับปะบ่อยากว่าง
จับแล้วบ่ว่าง
เนาะ
ตอนนี้หา
อืม
มีหยังอันนี้นะ
พอเฒ่าค่อย
โอ
แล้วมากินกา
้
แซ่บบ่
แฟ
เรามากินกาแฟ
แห้งได้รุ่นนั่นน่ะเนาะสีเขียวนะแห้งได้เนาะ
อันนี้ขนมนี่นะ
แม่นแม่น
แม่น
แม่น
อืม
อืมกาแฟ
ๆเจ้าปั่นให้พวกอันนะบ่าวน้ำแล้วลูกเด้อ
ยาเทียเนาะ
อ่ายาสีฟันอ่าลืมไปบ่แม่น
แม่น บ่ยาสีฟันกับปันแน่
กาแฟ
บ่แม่นอันกาแฟนะกาแฟน่ะปั่นแบ่งให้นะบ่าวแน่
กาแฟ น้าบ่าวเพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นไถนา
โดยแล้วก็อันพวกยาสีอันแปรงฟันเนี่ยก็แบ่งให้เพิ่นนำแน่เด้อเครื่องซักก็แบ่งให้หมู่นั่นแหละอ่า
เลย เลย
แบ่งผู้เล็กผู้น้อยว่าซั่นซะเด้อ
สุดแล้วแต่เจ้าบัดนี้นะ
เลย
อืมสุดแล้วแต่เจ้าสิให้ไผ
เป็นของน้องปลาเบิดแล้วเนาะ
แม่น แม่น
เป็นของน้องปลาเบิดแล้ว
อืม
สุดแล้วแต่น้องปลา
หลายพี่น้องเลย
ยังขนมบ่นั่นน่ะทางในละบัดนี้
ดีใจนะเพิ่น
เลย
ขนมได้เป็นหนึ่งแบบซุปเปอร์ผู
โอ
ก
้
ซ้ำสิกิน็เพิ่นน่ะ
ข้าวต้มขนม แม่น
เป็นวัดเป็นไอบัดนี้ละเนาะ
อ่าเนี่ย
อืม เออเบิ่งก่อน
เด้ยา
แม่นแม่นมียาหยังแน่
ยาดีกระเพาะด้วยนี่
เนาะ
โอ้ยาดีกระเพาะด้วยนะ
ใช่
มันยังอันนี้นะ เอาเบิ่งดูฮะ
ยาแต่ละแนวมันยังไง
ไปแล้วนะ
นี่อย่างนี้สักแก้วเบิ่งดูหะมันถงนะ
ยาดมยามอง มีบ่
ยาเจ็บปวดหัว
แก้วินเวียแก้วินเวียน
ยาแก้เมารถตัวนี้
หืมเกี่ยวมารถ
บ่แม่น ยายังเฮ้ย
อ่านเบิ่งดู
ข่อยอ่านตัวไทยบ่เป็น
เบิ่งหางเบิ่งเบิ่งข่อยเบิ่งนะ
ว่าไป
ยังก่อน
งงงง
อันนี้มันเป็นพวกแบบว่า
คอฟฟี่บ่นี่
ไทยดินได้ตัวนี้นะ
อืม
แบบ
คอฟฟี่
กลิ่นแรงมากเลย
ไม่ยัง
อันนี้ยังอ่ะ
ยาแก้แพ้
หอมแท้ลูกอันนี้
ยาดม
ยาแก้แพ้มดน้ำอ่าลดน้ำโมกอันนี้นะ
ยาลม
โอ
โมเมนโม้เมนอันนี้นะแบบว่า
เย็นท้องเขากินทำประจัง
อ่า แบบแบบเฮายืงท้องเฮายืงท้องนะเฮาตักใส่อันว่าน้ำแล้วก็ล้นกินนะ
คือพอลุงนั่นผางเฮาอะ
โอ้ต้อง
เป็นยาระบาย
เป็นยาระบาย
อืมแม่นแม่นแม่นหอม
ยาหอมยาอ่าสามัญประจำบ้านอันนี้
โอ้กินได้เย็นท้องทำประจัง
มันยังจะ
แม่น
อ๋อ
เปียกยึง
ดีเสียบดียึงท้องอืด
ท้องอืดท้องเฟ้อ
พี่น้องเอ้ย
ท้องเฟ้อพี่น้อง
ยา พาราเซตามอล
เซตามอน
อ่านก่อนจังกินบ่
อ่านก่อนจึงกิน
เห็นว่าเขย่ากันกิน อ่ะแค่ไว้ดูตัวนี้มันยังนะเอ
อันนั้นยายังอีก
อ
บู
พาราแต่ว่ามันเป็น
พารา
แม่น
มิดมิดอ่ามิดกลม
มีกลมบ่
เม็ดกลมสีขาว
เลยเลย แม่นแม่น้
โอ ปาราเซตามอล
คือซีเมนต์ข่อยอ่านเรื่องนะแม่น
ออกมา ต้องเบิ่งบ่เด้อพวกยายาบายาในอื่นได้สั่น
แม่นพาราเซตามอล
เวลากินเขาต้องอ่านเบิ่งเด้อ
อืมเบิ่งแล้ว
ยังอีกตัวนี้
ต้องอ่านเบิ่ง
มายังอีกตัวนี้
ยา
ยาอย่างน้อย
ยาหยังอันนี้
ยายังก็ตัวนี้เบิ่งไว้เบิ่งให้
ต้องเบิ่งกล่องพี่ลูก
มันคักได้ปานว่ายาคุมเอาซื่อ
เออ
ใส่โอ้ยยาแก้แพ้
ๆยาแก้แพ้
แก้แพ้ได้เมื่อกี้นี่กะ
แม่แม่ อันนี้ยาแก้แพ้ไปว่าเฮากินเฮาคันหันคันนี่นะเฮากินหันนะ
อืมอืม อืมอืม
โอ้
อ๋ออันนี้
เป็น
มันมีหลายแบบเนาะ
อันติดแผล
แพตเตอร์บ่น่ะ
อืมเตือนติดแพ้
ติดแพร ได้หลายอยู่เนาะแพตเตอร์กะ
อย่าบอกได้ว่าเห็นมันได้ได้สิเอามีดบาดมือน่ะ
ไปบ่เห็นมันเจ็บเองเหรอ
เอาต้องใส่เวลาฉุก
มันยังอันนั้นน่ะ
มันยังตัวนี้
เฉิน เนาะนะ
อย่าลม
ทำดี
สำลี
สำลี
แบบอันเราก็ชิบเหมือนยะ
นี่
โอ้สำลีบ่มันต้องมียาน้ำยาล้างแผล
อันนี้ไปจ้ะ
นี่แม่นและตัวนี้แหละโอ
เออเออ เอาตัว้เราก็ซิบใส่นี่ไปจ้ะ
อันนี้เด้
อันนี้เด้
โอ้
อันนี้แม่นยังเจียว
โมแม่นอันนี้เจียวล้างมือ
เจียวล้างมือ
อืม
โอ้ผ่าน
อยากใส่บ่งบ่
ผ่านโควิด
บ่
แม่นบ่ครั้งแน่บ่เจลังมา
แม่นนี่ดิ
แม่นบ่
เออ
คิดว่าน้ำหอมบ่
เยอะเลยน้ำหอมหั่นเนาะ
มันยังคนเบิดละบ่ลูกบัดนี้
นะ
อ่ามันยังซานี่ มันปันหู
เออ
ของไทยจักเพิ่นเอิ้นแนวใดอัน
ทำดี
สำลี
นั้นนะสำลีคือกันบ่
อืม คือว่าลายสมควรมื้อนี้เนาะ
อันล้างถ้วยล้างจานนี่สามีอยู่บ่
ได้มีคือกัน
โอ
ถือว่าคร้บเนาะ
เนาะ
ถือว่าครบสุดนะ
ครบอยู่ในกล่องเดียวเนาะ
อะไรนะ
สันไลบ่คือกับบ้านเฮาอีกเนาะต่างกันอีกอ่า
แม่น แบบว่าเครื่องใส่อ่าเป็นยาซาหัวบ่ ยาสีฟันสบกสบู่แฟบอิหยังมีเบิด
เครื่องใช้ใน
อยู่ในนี่
แล้วก็
ครอบครัวเนาะ
นั่น
แม่น
แม่น อยู่ในนี่น่ะรวมมีทั้งเครื่องบริโภคแล้วก็อุปโภค
แม่น
ครบมีทั้งสองอย่าง
ครบสุดเอ้ายาลูก
เครื่องบริโภคมีอย่างแน่น้องปลาเบิ่งดูเครื่องบริโภค
อืม
บริโภค
เครื่องบริโภคมีอย่างในนี่นะถามน้องปลาก่อน
ขนม
มีมีแล้วก็มีขนมขนมเนี่ย
เอ อมีปลาเนาะ
เลยมีแต่มีอาหารการกิน
อืมแม่นแม่น
เอาสิ่งที่กินได้
เออ <laughs> เครื่องอุปโภคอะ
คือเครื่อง
พวก
อ่าเครื่องเครื่องใช้พวกอันยาสีฟันสบู่พี่น้องเลยหลาย
เครื่องใช้ของสอย
ครบสุดมัน
อย่างครบชุด
ไล่หอดถุงยางมาใส่ได้
โอ้
แถวเพิ่นแถมให้อีก
แม่น นี่ถุงยางนี่
อืมทำทำไม่ค่าเอาอยู่ชื่อบาท
แม่นคอยสิไปขายเครื่องไปทางหน่อยมาซื้อเด้
เออ
อเครื่อง
<laughs> เป็นไหมค่ะขายเครื่อง
อืม
อ่า
วัน
ครบสุด อืม
อืม
เก็บไว้มีจักอัน อืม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 
น้องปลาใช้ผู้เดียวนี่เป็นปียังบ่เบิดได้นี่
เป็นปีได้
โอ้ฮอดสามสี่ปีแล้วขนาดหลอดเดียวก็จะมันสิเป็นปีเลย
อ่านะ
อ๋อ
<laughs> ซื้อกองใหญ่เห็นวะ
เห็นนะ กองใหญ่เนาะ
กะ หลอดหลอดรุดนี้อีกหน่อย
อื
หอมแท้
มเพิ่นประหยัดได้ คักได้แป้งอันนั้นเนาะ
หอมได้แป้ง อืม
เอาบ่อ่ะมาให้ลูกสาวเจ้า
หอม
อ้า
เออ
คักแน่บ่น้องปลา
เลย
อ้า
อ้าว
ขอบใจขอบใจเพิ่นให้อหลีได้พี่น้องน้องปลาใจดีเด้น้องปลานะ
เนาะ
ปลา
เคยเห็นเจ้าจับ
เพิ่นแบ่งปันบ่
แบ่งปันให้ไปให้แม่แก้ว
มันยังวันนี้
ค่อยให้เจ้า
ให้แม่แก้ว
สิให้แม่
เลย
อ๋อคนละอันนะวะ ไผสิให้เบิดโชงลูก
บ่
ใช้ยังอยู่บ่เลยยังอยู่เอาไว้ให้น้องปลาน้ำแน่
สิใส่ใส่เอา เอ อ
นั่ง
อืมหอมหอมหอม
เออ ป้าเพิ่นสิเมื่อให้อะนะ
อันให้คันสมมุติว่าเลือกตัวนี้กับตัวนี้จะจะว่ามักตัวใดของเจ้า
มินตาน้องเกี้ยงได้นี่พี่น้องเลย
ตัวนี้
เออเอามักตัวนี้บ่นะ
แป้งเด็ก
พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
ป้าได้ของขวัญจากน้องปลาเด้อพี่น้องเลย
อืม
เพิ่นนำมาอานามาให้
โอเคเนาะก็คือว่าได้
ลูกสาว
ของลายสมควรมื้อนี้อ่า เพิ่นเก็บแยกไปจังบัด
<laughs> เพิ่นลายตา
โอ้ตะ อ้าวเอ้าลืมแล้วอ้ามีผ้าคุณหนูพร้อมนี่ น้องปลา
เพิ่นลายตาพี่น้องเลย
เลย
มีเพ
ขวดบะขวดใส่คอ ไปเลย
อ๋อตะ พี่เด้อผ้าคุณหนูคุณใหญ่
เลย
อืมน้องจ้ะ มันยังสิแกะอีก
บ่
เออของเก็บไว้เจ้าก็ไว้พี่ได้อลูก ไว้พี่ อืม
กล้องอะนะกล้องอะนะคัก
สิเสื่องไผบัดนี้นะ เสียงน้องเตี้ยบ่ โอ้ย สิเสียงน้องเตี้ย
โอ้อากาศนี่คือ
ก็หยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮ้อนๆแล้วแบบนี้นะ
โดยนะ ได้ดีอกดีใจแล้วก็ขอบคุณขอบคุณนะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเด้อลูกเด้อโดยเพิ่นเป็นพระอาจารย์อยู่ทาง
เลย
มุกดาหารโดยขอบคุณขอบคุณเพิ่นเด้อเนาะ
โดยขอขอบคุณขอบคุณทางพระอาจารย์ทางมุกดาหารขอให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรง ทางด้านการเงินขอให้ร่ำรวยทำธุรกิจอย่างขอให้สำเร็จราบรื่นความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเงินคำ เงินทองกำแก้วขอให้ไหลเข้ามาเด้อสา
สาธุเนาะเพิ่นได้ให้มาให้น้องปลา อ่าของอยู่ของกิน แบบของใช้เครื่องซอยเนาะทำมาปิอะไรครบสุด
คอยสิลินตัวนี้แหละ
พี่น้องเอ้า
โอแม่นหิวข้าวแล้วบ่
เลยจะเห็นนี่เจ้าหิวข้าวแล้วจัก
ยาเขาหิวข้าว
อย่าเอาหิวข้าวเห็นนี่เดี๋ยวบ่อยากให้ข้าวว่าบัดนี้
อืม
อิ่มเลย
อิ่มเลย
พอใจแล้วมันนี่เนาะ
พอใจเนาะมันนี่เนาะโอ้โห
อ๋อ
อ้า ปลาหมึกพี่น้องเอ้ย
ปลาหมึกแห้ง
พอจัง จังว่าหอมๆเนาะ
อ่าคือหูหลังดีแท้
ปลาหมึกแห้งตัวน้อยเนาะ
โอ้ อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะทางสาวแก้วก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยเนาะกาดีอกดีใจน้ำน้องเพิ่นที่ว่า สมทบเนาะเรื่องเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมีเงินมาให้น้องแต่ว่าทางเฮาสิถ้าขอมอบให้พร้อมทางบ่อตูนเนาะ
อืม
โอ้มีทุนสมทบพร้อมบ่
โดย โดยแต่สิว่าสิถ้าพร้อมอ่ามอบพร้อมให้กับบ่อตูนเพิ่นหรือว่าประธานป้อง
อืมตะ
ถ้าเพิ่นมาแต่ขอนแก่นก่อนเด้อลูกเด้อ
เลย
โดยสิกามีสมทบมาอยู่เรื่องเฮือนเรื่องซ่านของเจ้านี่แหละลูกเอ้ย แต่ว่า
เลย
ทางแม่ก็ยังบ่ได้มอบให้มื้อนี้เนาะแต่สิเป็นมอบพร้อมบ่ตูนถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะโดย ถ้ารอรุ่นของนะเพิ่นก่อนแต่ว่าคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้เนาะก็พบกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยโดย
สบายดีทั้งนี้แน่น้องปลา
เลยสบายด
โดยอ่ะสบายดีเด้
<laughs> สบายดี
อ
โอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้พากัน อ่ารุ่นเครื่องรุ่นของน้ำน้องปลาเพิ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมีหลายสิ่งหลายอย่างโอ้ดีใจน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย แล้วก็ น้องปลาใจดีพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ ไปรุ่นเครื่องน้ำเพิ่นแล้วก็ เอาแป้งให้แม่น้องมินตากองหนึ่งเนาะเพิ่นก็ถามว่าแม่มินตาเจ้ามีลูกอันจักคนเพิ่นถามแม่มินตา ก็บอกเพิ่นว่าอันผู้น้อยนะหาก็สองปีปลายเนาะเพิ่นถามพี่น้องเลย แล้วก็พอดีเพิ่นไปแก้กล่องก็เลยเพิ่นเห็นอาแป้งเพิ่นก็ลายปองเนาะเพิ่นก็เลยแบ่งให้แม่น้องมินตากล่องหนึ่งพี่น้องเลยถือว่าแม่น้องมินตาก็ ว่าสิบ่เอาผัดยันน้องเพิ่นเสียใจพี่น้องเลยก็เลยเอาน้ำเพิ่นซะเนาะ <laughs> จึงใดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณน้ำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้พี่น้องเลยที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ อันใดที่บ่สมมาพาควรเนาะในคลิปนี้แม่น้องมินตาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยน้ำ เอฟ ซี หลายๆเด้อพี่น้องเลยเนาะ อาจังใดก็ไว้พบกันในอีกคลิปต่อไปพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้สบายดีสบายดี